ผมต่อนะครับ เห็นว่าทุกคนชอบคลิปนี้
Sitting alone lately, life's been quite the journey.
น้ำเปล่า
I'm here when you need a friend. I'm here when you need a hand. I'm here when you need a smile. I'm here when nobody cares. I'm here when you need a friend.
ผมต่อนะครับ เห็นว่าทุกคนชอบคลิปนี้จัดบ้านทำความสะอาดบ้าน นี่คือตู้ของผมเนี่ย มันโดนน้ำดูจะให้ดู ดู เละเลย ต้องเอาออกดู มันโดนฝนที่นู่นที่แมวอยู่ใช้อันนี้มาแทน เพราะว่ามันเสียแล้วของก็อยู่ฝั่งนี้นะ คือตอนนี้ต้องซ่อมหนักมาก เนี่ยเอาสเปรย์สเปรย์แล้วก็เอาผ้าคุณผ้าอะไรก็ได้ เช็ดกระจกให้มันว้าว ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้สะอาดกันแล้วกันนะ
Quite the journey, mother has always told me there was a time you couldn't walk, now here you stand on two feet.
ก็จะเอาน้ำเปล่าด้านนอกด้านในก็เช็ดให้หมดเลย แล้วก็ด้านล่างนี่ยังไม่ได้เช็ดเลยแบบนี้เลย ก็จะสะอาดเลย ดูน้ำเลยโห เดี๋ยวเราจะไปทำที่มัสยิดกันต่อที่ประตูกุรบันยังไม่ได้ยังไม่เสร็จอีก พอบุกปุลให้ตั้งนักเรียนบาเขาปิวเขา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 กว่าจะเสร็จได้ผมใช้เวลาสองวัน วันแรกผมก็ เออเอาออกเช็ดๆล้างให้สะอาดวันที่สองผมก็ยกกับเพื่อน
It's time for us to turn the page and look forward to each day. It gets rough sailing through all the hardships, and sometimes the ocean breaks in. But with every fall,
คืนที่สามหรือสี่เดี๋ยวคืนนี้บันจะจัดในโซนนี้ต่อโซนตุ๊กตา ตุ๊กตาเยอะมาก ให้ดู ดูนี่เสร็จเนี่ยเนี่ยผมจะล้างเนี่ย จะดูดฝุ่น ถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์เกินกว่าร้อยขึ้นไป ผมจะทำ อี พี สามแต่ไม่ใช่ในโซนนี้นะ จะเป็นโซนของห้องน้ำว่าจะเป็นอะไรนอกบ้านในบ้านอะไรประมาณนี้โอเค
I am, I feel blessed. You've given more than I can ask. I feel blessed. Oh, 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 oh. I feel blessed. Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. I feel blessed. Thank you for all I am. I feel blessed.
ใครอยากได้ ก็
You've given more.
แต่ขายนะไม่ใช่ให้ฟรี แต่ส่งฟรีนะฮะ โอเคเรียบร้อยตุ๊กตากับกระเป๋า อันนี้ผมไปซื้อหลอดไฟมา อันยาวและก็อันสั้น อันนี้มันขนาด อันนี้อันใหญ่สุด แล้วก็ปานกลาง แล้วก็อันนี้ แอล อี ดี อันนี้ไว้ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งเพราะว่ามันเสีย ที่ผม ที่ผมตกเตจากระเบียบของตู้อะไรประมาณนี้มันเสีย เราจะมาติดตั้งกัน คืออันนี้ผม saya cabut dah atas ni. Atau kita nak buat baru. Niสิบห้าบาท เอ้ยห้านี่ก็เหมือนกัน Kejutku gila.
Buka pintu.
Ya bukan dah. Dah tercak. หนึ่งสองสาม โอ้ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งในห้องน้ำ อันนี้จะเป็นในห้อง เดี๋ยวเราไป ติดตั้ง แล้วพอเวลามันผมเปิดนะมันจะเป็นอย่างนั้น Ni katuk sini dulu sebab dalam aman ni ya basah. Kita katuk wis selamat. Dia dia.
They feeling the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale.
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.